สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านรักไทยแล้วนะครับผม ถึงจุดหมายปลายทางของเรานะครับ ก็เราใช้โหมดโหมดนี้นะครับ มาจากกรุงเทพครับ ก็เป็นตั้งเบรกฟื้นฟูพลังงานเป็นสูงนะครับ แล้วก็ เอส โอ ซี เรา เราเอ่อสี่สิบ แล้วก็ save นะครับ พลังงานแล้วก็ตัวนี้ครับ ยี่สิบห้าองศา ก็ เอช อี วี ครับ มาถึงบ้านรักไทยเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเตรียมเช็คอินนะครับผม อุณหภูมิ ยี่สิบหก องศาตอนนี้ ก็บรรยากาศมานี้นะ เดี๋ยวเรามาก่อนเวลาเรารอสักครู่เดี๋ยวเราจะไปที่ห้องกันนะครับ เป็นป้าย ที่พักเราโรงเตี๊ยม เอ้ย ไม่ใช่นะ น่าจะเป็น นิฮาวครับ ชื่อนะ ก็ ก็เราพักโรงเตี๊ยมที่นี่นะครับผม โอ้ มาถึงแล้วนะครับ Welcome drink
เจ๊หยิบกินเองเก่งมาก
เออ ชิมเองเลยนะ <laughs> อ่า บรรยากาศประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือเล่นนะตอนกลางคืน โอ้ นี่บ้านพัก บ้านพักประมาณนี้ ห้องพักเราอยู่ข้างล่างครับ จองไว้ติดริมน้ำนะครับ Welcome drink นะ มาเหนื่อยๆ ชิมน้ำสักหน่อย เยอะ <laughs>
เพิ่งจับลูกอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งเอามือออกก่อนเอามือออกก่อน
ก็ลง บ่ายโมงครึ่งครับ แดดแรง แดดแรงๆ แต่อากาศก็เย็นอยู่นะอ๋อ ตรงนี้เราน่าจะปล่อยแบตมานะ ชาร์จรถยนต์ได้ด้วย แต่เราก็เซฟแบตไว้ตั้งเยอะ โอ้ ต้นไม้ BYD Sealion หก นะครับ DM-i สีขาวของเรา โอ้ นั่น ห้องเราอยู่ตรงนี้เอง เออ วันพักเราจะติดน้ำนะครับ โอ้ ตัวอยู่
ในเรือเราจะไปนั่งเรือ
นี่ฮะ ห้องที่เราพัก เออนี่เลย เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปในห้อง พัก เออ สวยงาม เรียบร้อย อ้าว มีอ่างด้วยนะคะ
ไม่เตรียม ไม่เตรียมชุดว่ายน้ำมาให้แล้ว
อืมแต่
ไม่เอา
ก็ท่าเรืออยู่ตรงนี้เอง
ด้วย
คล้ายๆอะไรนะที่ที่ไปอะไรนะ ไปเกาะอะไรวันนี้ แต่วันนั้นมีห้องครัวเลยอู้นี่ท่าเรืออยู่ตรงนี้เอง เดี๋ยวก็เปิดไฟตรงนี้สวยๆเออ โอ้โห ไปกระโดดแล้วครับ ดื่มน้ำ
แม่
อ่าก็ประมาณนี้เลยนะโอ้โห อุปกรณ์ ปึ๊บ ห้องน้ำใหญ่โต อ่ะโอ้โห
เสียงอะไร เจ๊ เจ๊เสียงอะไรอ๋อคุณแม่ใช่ไหม
ก็มีนะ อ๋อโอวัลตินด้วยนะ อันนี้
แล้วก็สนุก
ตู้เย็นโอ้เครื่อง ปั๊บโอเคครับ
แม่
เครื่องดื่มเพียบนะครับ โอ้ดี มีไวไฟให้ไหมเนี่ย
มีอยู่ ระดับสี่พันแล้ว
สี่พันเท่าไหร่นะ
สี่พันหก
อ่าคืนละสี่พันหกร้อยบาทนะครับโอ้นี่ สวยอยู่นะ
เราจะ จะมาตรงเกก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งชนแก้วกันแป๊บนึง
<laughs> อย่าจดแก้ว
ป๊าป๊าออกก่อน ไม่ได้ถ่ายคลิปนี้
<laughs> ประมาณนี้เดี๋ยว ไปดูสัมผัสอ่าแดดบ่ายบ่ายสองเป็นยังไงนะ
ไปนั่งถ่าย ทางนู้นไปหาป๊าป๊าไปไปไปหา
โอ้ยนอน อากาศเย็นครับมาข้างนอก อากาศเย็นเลยครับ นั่งสบาย
อุ้ยเย็นมาข้างนอกมันเย็นมากเลย
นี่ก็ซักผ้าตาก โอ้ตรงนู้นก็ปรับปรุงทำเป็นสวนเนาะ ริมน้ำนะ ต้องบอกว่าร่มรื่นเย็นดีเลยนะครับ มีคนนั่งดื่มกลางวันด้วยนะ ผมผมอาจจะชอบแบบมีไฟหน่อยเดี๋ยวเราดูตอนเย็นนะ อันนี้เราถ่ายตอนเข้ามา ฮัลโหล <laughs> คุณนาย
อันนี้อะไร
ฮัลโหล โอเค
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่ง
อันนี้มดอะไร
โอเคครับประมาณนี้นะบรรยากาศห้องครับแล้วก็
แม่ ป๊าป๊า
เราก็ขับมา
อันนี้มดอะไร
ขับมาแบบ
มด
ช้าๆนะครับ มาประมาณเอ่อ เรา ส่วนมากจะล็อกไว้ที่เอ่อเก้าสิบห้านะครับขับรถมาล็อกเป็น ออโต้อะ แล้วก็บาง บางที่เราก็ ใช้แค่ Adaptive นะก็ จำกัดความเร็วแล้วก็ จับพวงมาลัยเองนะแล้วก็มาเรื่อยๆครับ เราไม่ได้ขับเองแบบร้อย เปอร์เซ็นต์เหมือนรถรุ่นเก่าที่เราใช้นะ อันนี้เป็น BYD Sealion หก แล้วก็ มีโหมดช่วยขับ เราก็ใช้ให้ เต็มประสิทธิภาพนะตลอดเส้นทาง ประมาณ เก้าร้อย กว่าโลฮะเก้าร้อยห้าสิบเกือบพันโลนะ ขับมาแล้วก็มีจอดนอน ที่แม่ริมนะประมาณห้าชั่วโมงครับ ขับมาเรื่อยๆครับมาช้าๆเก้าสิบห้า มีบางช่วงที่เราขับร้อยสิบครับ นิดหน่อยครับ ก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดนะครับเราเติมน้ำมันไปประมาณ อ่า พันสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะตอนนี้น้ำมันเหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนออกมาเรา มีน้ำมันอยู่ประมาณ ครึ่งถังครับ ไม่ถึงครึ่งถังนะประมาณ ประมาณ สี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่า พันห้า มาถึงที่นี่ครับตก แต่จริงๆเรามีชาร์จด้วยครับ หนึ่งชาร์จ สองชาร์จที่แม่ริมนะก็ ตกประมาณกิโลเมตรละสองบาทนะครับ คร่าวๆนะครับ ไม่เกินสองบาทครับ เฉลี่ย ก็ ก็รวมจากตอนออกหนึ่งชาร์จชาร์จกลาง กำแพงเพชรอีกหนึ่งชาร์จแล้วก็ ชาร์จที่แม่ริมอีกหนึ่งชาร์จสามชาร์จนะครับมาถึงนี้แบตเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอเรา save สี่สิบไว้นะ ก็ถือว่าโอเคมาที่นี่มี ที่ชาร์จให้โอเคไหมชาร์จจากนี้แล้วก็ออกจาก ตรงนี้ไป จุดอื่นได้ฮะ เราไม่รู้ว่ามีที่ชาร์จถ้ามีเราน่าจะปล่อย ปล่อยให้หมดแล้วก็มาชาร์จที่นี่ อ่ะมีคนนั่งเรือกินข้าวเลย ห้องเต็มตลอดนะ โชคดีมากแล้วจองมาเดือน เดือนหนึ่งพอดีนะ ได้ห้องนี้มา ก็ถือว่าโอเคนะครับ เหมือนฝนจะตกนะ ไปทางนู้น อ่ะถูกใจไหมคะ <laughs> มา ยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดีครับ ออกเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่ง โอเคครับทางก็ happy ครับ มาเจอบรรยากาศดีๆลมเย็นๆนะเราไม่เคยมาถึง มาไกลขนาดนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบตรงนี้แล้วกันครับสวัสดีครับ อ๋อมี
ป๊าป๊าเอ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 าเซ็ตของเล่นนั่น ออกก่อนแม่จะบอกเอา
afternoon tea นะครับ เออบ่ายๆเงี้ยเราน่าอาบน้ำเล่นน้ำรอนะครับผม เออโอเค ดีผ้าที่ชื้นๆก็ มาตากได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำร้อน
โอ้บรรยากาศดีจริงๆนะวิวสวยนะครับ
อ้วน
หอพักเออบ้านเอ้ยอะไรนะ รีสอร์ทที่พักที่พักอ่าฮะ
อ่ะกินเลย
สไตล์จีนนะครับผม
ร้อนนะเนี่ย
โรงเตี๊ยม <laughs> ผสมผสานโอเคนะครับผม ก็โอ้ มีจุดชมวิวด้วยนะตรงนู้นนะ
เดี๋ยวแม่บอกให้ให้มันกิน
ก็ คลิปนี้ก็จบตรงนี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมอ้าว <laughs> ลืมดูข้างล่างนะ มีเอ้ยให้ เดินนวดเท้าได้เลยนะเนี่ย อืม <laughs> ไป ได้เก็บภาพเก็บภาพหน่อยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบตรงนี้แล้วก็ครับผมชนแก้วหน่อย แล้ว <laughs> บ๊ายบายแกแล้วบ๊ายบายด้วย